ทำไมถึงเลือกดีจังทุกอย่าง ยี่สิบ
เพราะว่าดูเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ มีพี่ที่เขาทำมาก่อนหน้า เขาแนะนำมา โอเค สินค้ามีดีมีคุณภาพ
เรามาพบกับคุณตาเจ้าของดีจังทุกอย่าง ยี่สิบ บาท อีกหนึ่งสาขาในภูเก็ตนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณตา สาขาตรงนี้เราอยู่ตรงไหน ถ้าจะบอกให้มาง่ายๆ
อยู่อำเภอเมืองภูเก็ตอะค่ะ ตรงข้ามกับโลตัสเจ้าฟ้า
ครับ อืม
ถนนเจ้าฟ้าตะวันออกค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านที่หนึ่งในร้านขายดีของเราเลยนะครับ ยอดขายก็วันละหลายพันถึงวันละเป็นหมื่นด้วยซ้ำนะครับ เทคนิคการเลือกทำเลยังไง เวลาเราเลือกทำเล
ก็ต้องเลือกทำเลที่มีคนสัญจรไปมาเยอะอะค่ะ เป็นที่ชุมชนนั้นค่ะ
ว่าแถวนี้ก็จะมีร้านขายข้าว
ใช่ค่ะ
นะครับ มีร้าน สินค้าขายสินค้า
ขายซิงเกอร์ ร้านขายของชำค่ะ
มีขายร้านขายของชำมีของกินอะไรเนี่ย จุดนี้เป็นแบบเนี้ยเป็นจุดที่ดี แล้วด้านในมีหมู่บ้านอีกเป็นพันพันหลังนี่ทำไมถึงเลือกดีจังทุกอย่าง ยี่สิบ
เพราะว่าดูเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถืออะค่ะ แล้วก็มีพี่ที่เขาทำมาก่อนหน้านี้แล้วอะ
ครับ
เขาแนะนำมา โอเค สินค้ามีดีมีคุณภาพ คือมีความน่าเชื่อถือ
แล้วก็ร้านเราก็มีทุกอย่างให้ครบจัดการให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ดีจังทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ บาท เดี๋ยวเรามาชมกันว่าร้านเป็นยังไงบ้างบ้างอ่ามาทางนี้เลย ที่นี่น่าจะมีเด็กนักเรียนเยอะ แล้วก็เลยจะมีถุงเท้าเยอะกว่าสาขาอื่นหน่อยนะครับ
ใช่ ใช่
ก็จะมีพวก
ค่ะ
ถุงเท้าแล้วก็เครื่องใช้ในบ้านอยู่ด้านนี้
ค่ะ
อุปกรณ์
โซนนี้จะเป็นพวกของเบ็ดเตล็ด
เครื่องครัว เครื่องครัวด้านนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือต้องของแน่นๆ ร้าน ยี่สิบ บาทนะฮะ
ใช่
เราต้องต้องมีหลากหลายเครื่องครัวต่างๆนะครับ ชม แล้วก็ด้านนี้พลาสติกนะครับ มาด้านนี้เครื่องมือช่าง นะครับ สายชาร์จ หูฟัง ก็มีด้านนี้เครื่องเขียนต่างๆนะครับ สำหรับเด็กนักเรียนหรือว่าออฟฟิศด้านนี้ก็ของเล่นหลากหลาย สินค้า ยี่สิบ บาทนี่มันจะเป็นสินค้า สอง ประเภทหลักๆ คือประเภทที่ขายเป็นประจำขายดีกับสินค้าที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างของเล่น gift shop นี่เราก็จะมีแปลกใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ของเราก็จะมีระบบ คิดเงิน บาร์โค้ดแล้วก็มีติดบาร์โค้ดให้ทุกตัวนะครับ